เห็นคนนั้นคนนี้เขาเทรดกันได้วันละกำไรเป็นหมื่นบาท เป็นแสนบาทจริงไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าให้ตอบกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนี่ยก็ต้องตอบตามความจริงว่าจริงครับทำได้จริงครับ และเป็นความจริงสำหรับใครหลาย ๆ คนด้วยซ้ำไป แต่คำถามที่คุณจะต้องถามตัวเองนั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือมันทำอย่างไร ดังนั้นวันนี้ผมหยิบมา สาม ข้อครับ ที่จะทำให้คุณเพิ่มโอกาส ในการที่จะทำให้คุณนั้นเทรดได้กำไรวันละเป็นหมื่นเป็นแสนบาทครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยนะ คุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มี volume ในการเทรดครับ มี volume คือมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมหาชนครับ คนทั้งประเทศเทรด คนทั้งประเทศรู้จัก คนทั้งโลกรู้จัก คนทั้งโลกเทรด อาทิเช่น ผลิตภัณฑ์ทองคำน้ำมัน หรือบิตคอยน์เป็นต้นครับ ข้อที่ สอง คือคุณจะต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ ที่คุณเลือกมา มีกรอบในการเก็งกำไรหรือไม่ครับ หรือกรอบในการสะบัดของราคาในแต่ละวันเนี่ยมากแค่ไหนกว้างแค่ไหนครับ อาทิเช่นผมยกเป็น XAU USD หรือผลิตภัณฑ์ทองคำที่ทุกๆคนรู้จักกันอยู่แล้วในวงกว้างเนี่ย เช่น ผลิตภัณฑ์ทองคำเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะสะบัดอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ จุดโดยธรรมชาติเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วนะครับ ความหมายคือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญไปเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ทองคำเนี่ยมีกรอบในการที่จะให้คุณนั้นเข้ามาเก็งกำไรได้ครับ ส่วนข้อที่ สาม ที่คุณจำเป็นต้องรู้เลยถ้าคุณอยากทำเงินได้วันละเป็นหมื่นเป็นแสนบาทต่อวันเนี่ยคือ money management ครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ money management นี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าคุณห้าม overtrade เด็ดขาด ดังนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าอย่างละเอียดให้ฟังว่าคุณควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าคุณเทรดด้วยจำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต แล้วคุณสามารถเก็งกำไรจาก หนึ่งพันเก้าร้อย ไปเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะเรียกว่า สิบ จุด คุณเทรดด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต พอร์ตคุณควรจะมีมูลค่า หนึ่งร้อย เหรียญครับ หรือ สามพันห้าร้อย บาท แล้วถ้าคุณได้ สิบ จุดเป็นกำไร นั่นหมายความว่าคุณจะได้ สิบ เหรียญครับ ถ้าคุณเทรดด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าคุณเทรดด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตเมื่อไหร่ คุณควรจะมีพอร์ตมูลค่า หนึ่งพัน เหรียญครับ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทไทยครับ แล้วถ้าคุณทำกำไรได้ สิบ จุด แล้วคุณเทรดด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต คุณจะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทไทยครับ แต่ถ้าคุณขยับขึ้นมาอีกเป็นเทรดด้วยจำนวน หนึ่ง หลอต คุณควรจะมีพอร์ตมูลค่าการลงทุนอยู่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญครับ หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทไทยครับ แล้วถ้าคุณเทรดด้วยจำนวน หนึ่ง หลอต แล้วคุณทำกำไรได้ สิบ จุด คุณจะได้ทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นกำไรครับ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทไทยครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถทำกำไรได้วันละเป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มี volume ข้อที่ สอง คุณต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกมากรอบระยะการเก็งกำไรเนี่ยอยู่ที่กี่จุด ข้อที่ สาม คุณห้าม overtrade ครับ ถ้าคุณนำสามข้อนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเทรดของคุณ ผมมั่นใจครับว่ามันจะสามารถเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถเทรดได้กำไรเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างที่คุณเห็นคนอื่นๆทำได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ